พิมพ์ขึ้นมา หนึ่งหรือห้าเลือกขึ้นมาเลยค่ะไม่แน่ค่ะชอบออกพิสดารแต่คงจะไม่ออกแล้วนะคะเพราะว่า มันสามวันและเต็มที่ฮานอยถ้าออกเลขเดิมเต็มที่ให้สามวันเลยไม่ไม่เคยสี่วันสักทีนะอืมเต็มที่สามวันค่ะและอีกอย่างโอ้โหสี่เจ็ดเนาะวันนั้นก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่บนล่างเลยโอ้โหพักก่อนนะพักก่อน อืม หนึ่งกับห้านะคะหนึ่งกับห้าโผล่นะคะอ่ะใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยเพจเจ๊โดนปิดกั้นการมองเห็นนะคะให้ทุกคนขอแชร์ให้เจ๊แค่นี้พอแล้วนะคะได้นี่เคหุ้นช่วงเช้าโอเคอยู่ช่วงบ่ายเล่นยากมากเลยนะคะช่วงบ่ายเล่นวันนี้หุ้นออก ไม่รู้สิ ช่วงบ่ายไม่ไม่เข้าอะนะคะเอาโอเคชอบห้าค่ะโอเคนะแต่เจ๊ว่านะวันนี้หนึ่งกับห้าโผล่หนึ่งตัวแน่นอนในฮานอยนะคะหนึ่งกับห้าโผล่แน่นอนในฮานอยอ่ะ เราฟันตัวนี้เลยกันแล้วกันอ่ะบางคนอาจจะเรียกตรงใจกับเจ๊บางคนอาจจะเรียกไม่ตรงใจนะคะอ่ะบางคนอาจจะเรียกหนึ่งบางคนอาจจะเรียกห้าเดี๋ยวเราดูกันว่าเอ้ยเลือกตรงใจเจ๊หรือเปล่านะเอออ่ะ วันนี้หนึ่งกับห้าโผล่วันนี้เจ๊ฟันห้าค่ะเพราะ สูตรได้ห้าแล้วก็พฤหัสห้าด้วยอ่ะคิดง่ายๆตามสูตรตามศาสตร์นะคะอ่ะพฤหัสห้านะพฤหัสห้า เออไม่คิดเยอะไม่คิดเยอะพฤหัสก็ห้าไง อืมแค่นี้เองยากตรงไหนใช่ไหมเออได้หนึ่งกับห้ามาฟันห้าเลยค่ะเพราะว่าวันนี้ วันพฤหัสพฤหัสก็น่าจะห้าเนาะเออพุธสี่พฤหัสห้าเมื่อวานก็สี่อ่ะ เออสี่บนสี่ล่างเลยอ่ะทุกคนแคปนะคะ แคปนะคะ ใครแคปแล้วกดห้าให้ด้วยค่ะ ใครแคปแล้วกดห้าให้ด้วยค่ะจะได้ไปต่อนะคะใครแคปแล้วกดห้าให้ด้วยค่ะซื้อได้ลิงก์ที่ปักหมุดนะคะบาทละเก้าสิบห้าเลยจิ้มลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดไปได้เลยนะคะใครแคปแล้วกดห้าค่ะนะคะใครแคปแล้วกดห้าค่ะ ใครแคปแล้วกดห้าค่ะ ใครแคปแล้วกดห้าให้ด้วยนะคะใครแคปแล้วกดห้าให้ด้วยนะคะใครแคปแล้วกดห้าให้ด้วยนะคะ อ่ะโอเค วันนี้ฟันห้าค่ะ นะคะวันนี้ฟันห้านะคะวันนี้ฮานอยฟันห้าค่ะ ฮานอยวันนี้ฟันห้า นะคะอ่ะแล้วก็ใครจะหาที่ซื้อที่แทงไม่ต้องมองไกลนะจิ้มลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดได้เลยบาทละเก้าสิบห้านะคะร้านที่เจ๊ปักหมุดได้เลยนะโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะระหว่างนี้เราไปดูเลขทูปกันดีกว่าเนาะใครที่รอเลขทูปนะคะอย่าลืมนะใครเข้ามาแล้วเจ๊ขอคนละสามแชร์นะคะช่วยกดแชร์ให้หน่อยเนื่องจากเพจนะคะคนดู ไม่ค่อยแจ้งเตือนแล้วก็อยากให้คุยเรื่องรัฐบาล <laughs> นะคะอยากให้คุยเรื่องรัฐบาลอ่ะทุกคนค่ะพิมพ์ธูปขึ้นมาเลยนะคะเดี๋ยวให้ทุกคนแคปธูปสวยมากๆเลขสวยมากเลยนะอ่ะพิมพ์ธูปขึ้นมานะคะพิมพ์ธูปขึ้นมาเลยวันนี้ฟันห้าค่ะเพราะหนึ่งเลยวันนี้ห้าค่อนข้างที่จะเด่นมากๆนะคะทุกนอยไหมคะอ๋อของเจเน้นแค่นอยปกติเราเน้นแค่นอยปกติอย่างเดียวนะคะนอยอื่นไม่ต้องเน้นนะเน้นแค่นอยปกติอย่างเดียวนะคะเออเน้นแค่นอยปกติอย่างเดียวเนาะอ่ะโอเครู้เรื่องนะคะรับทราบทุกคนอ่ะ พิมพ์ธูปขึ้นมาค่ะ นะคะวันนี้ห้าเด่นเพราะว่า หนึ่งเลยสูตรได้หนึ่งกับห้านะคะแล้ววันนี้วันพฤหัสห้าเราฟันที่ห้าเลยวันนี้น่าจะห้านะถ้าไม่มีอะไรเคลื่อน <laughs> นะน่าจะห้าเนาะน่าจะห้าอ่ะให้แคปธูปนะคะ ให้แคปธูปนะคะอ่ะเห็นเลขอะไรนะคะพิมพ์ขึ้นมานะคะธูปเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะใครเห็นเลขธูปอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะสวยมากๆเลยวันนี้ธูปสวยมากๆนะคะใครเห็นเลขธูปอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะคะใครเห็นเลขธูปอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะ พิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะคะใครเห็น